กับแม่ต่างขาว
นี่ได้ลูกนอนนี่เสื้อสองเครือนี่ทั้งเทิงก็มีเสื้อ สอง เครือเสื้อ ใหม่น่ะ
พากระต่างได้สว่างวันห้องพาไม่เหี้ย
เออ
มีเพชรตังสองอันขังเฮาะ คำบ่ขังบ่ได้ลมตี โดย
โอ้ ลมตีลูก นั่นเนาะ
แหงไวเลยเนาะ
คันบ่มีไผตัดเล็บบ่ มี พอ สู ได้
ไป พัง กลับมาหาที่หนึ่งย่างที่สองย่าง สาม ไพ่สอง
อืม
ตาม ตาม
แม่ที่นึกอ่ะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศ สาวสวงก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสวง Channel โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไป หาครอบครัวหนึ่งเนาะที่ค่อนข้างจะ โชคร้ายหรือว่ามรสุมพัดเข้ามาพี่น้องเอ้ย โชคร้ายแล้วก็เสียของรักเด้อพี่น้อง เป็นครอบครัวที่น่าสงสารแรง สาวสวงก็ ได้ยินปากต่อปากเพิ่นเว้าให้ฟังก็มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าไป โอ้ไปลมหรือว่าไปถามข่าวถามคราวเพิ่นนำกัน ว่าเป็นมาจั่งใดเนาะพี่น้อง สาวสวงก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นเป็นไผเนาะ แต่ก็เป็นคน ในหมู่บ้านของพ่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้เป็นญาติ ก็สิพาพี่น้องเข้าไปถามนำกันเพราะว่าเห็น เพิ่นเล่ากันนะพี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็สิเล่าๆกันหั้นแหละก็เป็นตาสงสารแรงพี่น้องเอ้ยก็สิพาพี่น้องเข้าไปถามเพิ่นนำกันเลยเนาะโดยไป
ตอนนี้ก็มาฮอด เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อ พี่น้อง สบายดีเด้
อืม
สบาย
อ
สบาย ดี
ดี อยู่ดีมีแฮงปีใหม่
ใช่อันนั้นทั้ง เอื้อยบ่นั่นบ่ไปมาถาม
แม่มาได้แม่
อ๋อ
เพิ่นเบิ่งถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นเบิ่ง อ่า
อืมอืมอืม
มื้อนี้ก็มานำกันหลายคนเนาะ มาเบิดครอบครัวเลย
แม่น
ครอบครัว
เฮ้ยเจ้าก็บ่ได้นั่นบ่ ยัน นั่นเนาะ
เจ้าบ่ถ่ายบ่หรือว่า หยัง
บ่ยาดอก
เป็นหยังก็โอ้ลมนำกันนี่แหละ เนาะสาวสว่าง มาถามเบิ่งเรื่องราวชีวิตของเพิ่นนี่แหละ
<laughs> โดย แม่น
เคยเห็นแต่เพิ่นลงคลิปเนาะ
แม่
เคยเห็นแต่คลิปช่องอื่นว่าซั่นซะ
สิบปัญหาสาบันลือเห็นได้ยินเพิ่น เว้ากันอยู่นะ ว่า เรื่องราวชีวิตเพิ่นนี่เห็นก็
แม่นความแม่นอีหลี น้อย กาบ่เคยเห็นเคย
ซี่
น่า สงสาร
รู้เห็น จนเฒ่าหากา
อืม
ก่อนอื่นเบิดเนาะก็ขอถามชื่อเสียงเรียงนามก่อน ทาง แม่ชื่อว่าจั่งใด
อืม
บาย
ทองใบ
ชื่อใบ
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 ชื่อใบ แม่
ทองใบขนม
โอ
ใบ
นาม้
โดยอันนั้นน่ะเป็น
เป็น แม่
แม่
แม่บ่ ผู้นี้เด้ซะ
โดย อันนี้ เป็น เอื้อ
โอ้นี่ก็
อันนี้ ญาติพี่น้องนะเนาะ
น้องกันนี่แหละ ญาติพี่ น้องเอื้อ
เลย
อา อา
น้อง อา
โดย สบายดีเบิดสุคนอยู่ติ
น้องพ่อ
บายดี
ดี
เออโดยเนาะพ่อพี่น้อง
เป็นพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงกันมาลิ้นน้ำกันมาอบอุ่นเพิ่นแหละ อืม
แม่นแน่เนาะ มาให้กำลังใจกัน โอ้อันขออนุญาตถาม ที่ไปที่มามันเป็นแนวใดเกิดเหตุการณ์นะ
ให้กำลังใจ
มีฝันก่อนบ่หรือแนวใดติ
เหตุการณ์นั้น ก่อนอื่น เบิดก็ขอเล่าก่อนพ่อพี่น้องก็คือ เหตุการณ์ ชีวิตเพิ่นน่ะคือนอนอยู่นาบ่
ไปแบบนี้ เอาหน้า
นอนอยู่นะ
นอนอยู่นาแหละไผไหม้เถียงนะ โอ
โดย ก่อ
เลย
้
นนั่นก็ว่าสิเฮ็ดกิน ว่าสิเฮ็ดกินตำข้าวเบื่อข้าวหยังนี่แหละ
เฮ็ดกิน
โดย
ลูกเพิ่นมาแอบ ลูกว่าอยาก นอนว่าสิเก็บไว้ก็บ่ทันได้ตำดอกอาจารย์นางสิปลูกซื่อบ่ทันได้ต
แกงผักขี้เหล็ก
โอ้โด ย
ำบ่ทันได้ตำให้ลูกเดี๋ยวลูกบัดนอนมันเลยเอาเข้าไปกล่อมนอน เอาเข้ากล่อม นอนก็มา
อืม
อ๋อ
ตำยานางแล้วก็แกงผักกะเล็กเรียบร้อยแล้วแม่ก็กิน กินแล้วก็
อืม
อืม
เดี๋ยวเบิ่งลูกก่อนนะคือว่านอนคลออยู่ เออนอนกินข้า วแล้วเรียบร้อยแล้ว ลงไปตักน้ำตักน้ำหาบนั่นก็มาเที่ยงแล้ว
โอ้
ได้แต่เกียง ไว้แล้ว
บัดนี้บัด ชอมึงลูกมันก็ยังจะม้อยตะเกียงกับมึงมองหั่นแหล้วบ่ทันได้นั่นดอก แม่สิลงไป นะ
พี่แม่มานั่งพี่ ก็ได้ นี่นะ
กลางคืนบ่แม่ กลาง คืนบ่
ในตู้นะบ่
เออ ให้ แม่
ตอนประมาณ
ในตู้ ใหญ่
ตู้เพิ่น มานั่ง
6 7
นะยังไม่ ในตู้
เออ
โมง
ใหญ่ยังไม่
ประมาณ7 โมงกลาง คืน
เสียงเพิ่นก็บ่อยากดังปานใด เนาะ พ่อพี่น้องยันพ่อ พี่น้องบ่
6 7 แม่เสียง
ประมาณ1
ได้ยินนำ
ยัง
ทุ่มเนาะ
แม่น
เสียงยังนั่นน่ะ
เออเพิ่น เข้าใจเข้าใจ ใจอยู่
เออ อันคือลูกเจ้าน่ะจักปีผู้นั้นน่ะ
2 ปี 6
2 ปี 6 เดือน
2 ปี 6 เดือน
เดือน
2 ปี 6 เดือนบ่
แม่น
โอ้ย
เอ อ ก็คือ เจ้าบ่ได้อยู่นำเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
แล้ว บ่ได้อยู่ ออก เฮือนผัวผัด ว่า บ่ มี
เดี๋ยวไป อ๋อ ไปตักน้ำ
ข้าว ปลา
ไปตักน้ำ
ตักน้ำหดผัก หด ผักหดบักพริก
ตักน้ำรดผัก
แล้วพ่อไปไส
พอไปทำงานอยู่ ทำ งานเนี่ย
พ่อไปทำงานอยู่ฝั่งไทยพู้น
เออยัง ไม่พ้น
อยู่ไทยโดย
บ่มี
เดือนหรอก
โอ
แน่เลย ไปทำ
หาก็ลงไป แบบ
้
งาน
เข้าก็ได้เล็กๆน้อยๆนะยันเข้าบ่ คุ้มกิน ก็ ลง ไป
เขาก็ได้ ชิปแล้วไงนี่
บัด ยามเฮ็ดไร่ไถนา นี่ไผ เฮ็ด ให้ซะ
นั่น ทำงานไม่ได้ก็น่าให้ขึ้นมา พอได้
นั่นแหละผัวแน่ ขึ้นมา
เออผัวขึ้นมา
เงินซื้อ ปุ๋ยซื้อ หยัง โดย
ผัวขึ้นมาแต่ฝั่งไทย โอ้
เฮ็ดไร่ เฮ็ดนา แล้ว แล้วก็ ผัวเพิ่นก็กลับลงไปทำงานอีกคือเก่า
ได้เนาะเฮือนนะ
โอ้ เที่ยวไปเที่ยวมานะเนาะ
โดย เที่มา ได้นิดหน่อย พอได้ ซื้อ
ไม่ว่าฮอด แล้วเขา
โอ
นิดหน่อย้บอกได้หลายเนาะ มันบ่มีเด้
เพิ่น เพิ่นไปเฮ็ดงาน อยู่จังหวัดหยัง ลางเทื่อ
โดย
บ่รู้จัก ว่าจังหวัด
พี่น้องเพิ่นรู้เลยอยาก นั่นเนาะ
โอ้
ที่ จังหวัด
บ่ได้สั่งถามเพิ่น
โอ้บ่ได้ สั่งถามเพิ่น
อะไร
มาเพิ่น เมื่อวานนี่เพิ่นก็ให้เพิ่นก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้าเลย
บ่
โดย
เพิ่นแบบเครียดมาเห็นแบบบ่เห็นลูกเองนะ
โดย
โอ
แบบเสียใจ้แล้วว่า แบบเสียใจ แล้ว
โอ้ก็เสียใจแหล้วเนาะเรา เสีย
ไผก็ เสียใจแหล้ว
ก็ต้อง
โดย แม่น แล้ว
สูญเสียคนที่รักไปว่าจั่งซั้นซะเพื่อสิเลี้ยง ลูก ไผไผก็รักว่าจั่งซั้น
ใหญ่ซำนี้
แม่น แม่น
ซะ
แม่น อยู่
แม่เข้าใจ
โดยๆใต้ตะเกียงไว้บ่
ใต้ตะเกียงนั่น นึกว่า น่าสิเป็น
ตะกี้ได้สองเนาะ
ต อนแลงๆบ่คือใต้ตะเกียง
แมว ตอน ประมาณ ยังบ่ทันได้กิน ข้าว แลงนะ ผู้ลางคน
วัน 7 โมงปลายเลย
โอ
ก็ บ่
ปลาแปด
้
ได้ กินข้าวแลง น้อง สาวกำลัง ลงสอน ปลาบ่ทันได้กินข้าวซ้ำน้องสาวอะ
นะอันตาบอกกับเคนมา บอก กับเคนพอดีมาเลย
แบบ
แบบเถียงมันก็ เดี๋ยวเห็นกันอยู่มันก็อยากมีต้นมี อิหยัง แบบ
ทาง มันบังเลย
ກຳລັງສະຫຼົວໆວ່າຊັ້ນຊະ.
ຖຽງນ້ອງກໍແບບເພິ່ນຂັງໃນລົມມັນພັດນີ້ ຕ້ອງເອົາແພຕັງຂັງຮອບ
ແພຕັງພັດ.
ບໍ່ມີແບບໄມ້ແປ້ນຂັງບໍ່ ຖຽງກະ?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ ໄມ້ເຮ້ຍ.
ແອມຜາໄມ້ເຮ້ຍ.
ລົມມັນຊອດເຂົ້າມາບັດນີ້ ແມ່ນ ເປັນໃບໄມ້ເນາະ.
ແພຕັງຂາວ.
ນີ້ໄດ້ລູກນອນນີ້ເສື່ອສອງເຄືອນີ້ ທັງເທິງກໍມີເສື່ອສອງເຄືອ ເສື້ອໃໝ່.
ສະຫວ່າງຫ້ອງຜາໄມ້ເຮ້ຍ.
ມີແພຕັງສອງອັນຂັງຮອບ. ໂອ້ ຄຳບໍ່ຂັງບໍ່ໄດ້ ລົມຕີ.
ລົມຕີລູກນັ້ນເນາະ.
ແຮງໄວແລ້ວເນາະ.
ຄັນບໍ່ມີໄຟຕາກແດດ
ໄປຫົດພັງ ກັບມາຫາປີໜຶ່ງ ຍ່າງທີສອງ ຍ່າງສາມ ໄຟສາມ
ຕາມມັນສັນນິຖານເບິ່ງນີ້ ມັນໄໝ້ຫຍັງກ່ອນ?
ໜ້າຊິເປັນ ຢ້ານແມວຂຶ້ນກະສອບເຂົ້າເລີຍນີ້ ຢ້ານມັນເຕັ້ນ ມັນເຕັ້ນເດ້ ຢ້ານມັນຊິລົງໃສ່ຕະກຽງ ຢ້ານມັນຂວ້ຳມັນນີ້ນ້ຳມັນນະ.
ຖຽງລາວມີແມວພ້ອມ.
ໄປຊີ້ນີ້ມັນນອນນີ້ຕິ ມັນນອນ ໄປຊີ້ຕັ້ງຕະກຽງແມ່ນນີ້ ໄປຊີ້ກະສອບເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ແລ້ວໜ້າຊິເປັນແມວນີ້ ຢາກລົງມານີ້ ແລ້ວມັນກໍ ນ້ຳມັນໄຫຼກໍເບິດເລີຍ.
ກິ້ງໄປເນາະ.
ວາບແລ້ວ.
ນ້ຳມັນມັນໄຫຼແລ້ວ ນ້ຳມັນ.
ແມ່ນໆໆ ລົມພັດອີກແຮງໆໄວເລີຍບາດນີ້.
ຕິວໃສ່ແພຕັງນີ້ແຮງຢ້ານຍາວ
ເອົາໝູ
ແມ່ອອກກັບມານະ ແມ່ເຫັນນະ ໄຟທີ່ຍັງວ່າທຳໄມຈະເທັມກະຖັງກະແລ່ນໄປແລ້ວກໍເຫັນໄຟລຸກປຸບ ລູກເອີຍ ລູກຕາຍແລ້ວ ຊ່ວຍລູກເອີຍ ແມ່ຢູ່ໄດ້ນີ້ ແລ້ວກະລົມກິນເກືອຍຸມຫຍ້າຍຸມຕອງເລີຍ.
ລູກນະ ໂດຍ
ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ລູກເອີຍ ຕາຍແລ້ວ ພໍ່ແມ່ເອີຍ ມາຊ່ອຍນະ ບ້ານເມືອງເອີຍ ໄຫ້ໄປກາງຄືນ ໄປໃຕ້ໂຄມ ໄປບືນໄປຕົວທີ່ແບບຜູ້ດຽວນະ ນ້ອງໄປຫາໄລ່ຈ້ອງເອົາ ຊິໄປ ນ້ອງມາດຶງກໍຢາກຊິໄປ
ແມ່ປາໄລ່ເອົາລູກ.
ພູມໃຈເດ້ ຢູ່ລູກເດ້ ໃຫ້
ແບບຄາດບໍ່ເຖິງເນາະ.
ກັບເຂົາຢ້ານແມ່ມັນ ລູກກັບໄຜຕາຍກັບບາດນີ້ເດ້ມັນ.
ສຽງກໍຈົນບໍ່ມີ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເອົ້າ ມັນເນາະ ຊິຮອດແຮງເນາະ.
ຊິຮອດລູກກິຈ້ອຍ ໂອ້ຍ ເຄີຍຢູ່ເຄີຍຫຍັງ ຊິຢູ່ກັບໃຜເດ້ ແມ່ຊິຢູ່ກັບໃຜເດ້ລູກເອີຍ ໄຫ້ຈົນ
ອັນຕອນມັນໄໝ້ນະ ບໍ່ມີໃຜວ່າຂຶ້ນໄປຊ່ອຍ ແບບຂຶ້ນໄປເອົາ
ໄປມັນລຸກແລ້ວ ເຫັນ
ໄຟມັນບຸກໄປແລ້ວ.
ເປັນກະທ່ອມນ້ອຍໆວ່າຊັ້ນຊະ.
ນ້ອງຜູ້ຖຽງນັ້ນນະ ໄດ້ຍິນສຽງໄຫ້ສາມບາດ.
ມີສຽງລູກເຈົ້າໄຫ້ນະຕິ?
ມັນແກ້ງໄຫ້ ຊິແມ່ນໄຜຊິໄປໄໝ້ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ເອີ ກັບມາກໍຫົດຜັກນະ ໄຫ້ໄດ້ຍິນຄູ່ເທື່ອ.
ໂດຍ.
ເວລາໄຫ້ນະ ຫົດຜັກນະ ແບບມື້ນັ້ນນະໄຫ້ບໍ່ໄດ້ຍິນ ບໍ່ໄດ້ຍິນ ໄດ້ຍິນແຕ່ນ້ອງ ນ້ອງຢູ່ຖຽງແບບປະມານສ່ຳນີ້ລະ ດຽວກັນນະ ໄດ້ຍິນແຕ່ນ້ອງ ນ້ອງເຂົ້າໃຈວ່າເອື້ອຍນີ້ມາເອົາ ແຕ່ທີ່ຈິງຫຼານແບບໄຟມັນໄໝ້ ມັນຊິໃຈຂາດເດ້ ມັນເກັບ ມັນຫຍັງ
ໄໝ້ລາມເຂົາ
ກິ້ງໄປ
ກິ້ງເກືອກ
ກິ້ງເກືອກມີເຮືອນຖຽງນະ
ຮອດອັນນ່າ ຜາໄມ້ເຫ້ຍ ນອນອັນແບບກອງກົ້ນແບບຈົນໂກກຈົນຫຍັງນະ.
ໂອ້
ກອງກົ້ນກຸກຈັງເບິດ ມືຕີນບໍ່ເປັນແຕ່ເອົາແລ້ວ.
ພໍ່ມາຈົນ
ບ່າວໄຊໂຍກໍຫົດຫູ່ໃຈຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຟັງເຫດການເພິ່ນເລົ່ານີ້ເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ແບບແມ່ນຫຍັງກໍສູນເສຍແລ້ວ ແບບທັງເສຍລູກ ທັງເສຍຂອງ ແບບທຸກຢ່າງນະ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າສານສອບກໍເສຍໝົດເລີຍ.
ຖືວ່າເປັນເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງເລີຍ.
ເຂົ້າສານກໍເບິດ.
ພໍ່ກໍນອນນາປະຈຳ.
ມານາປະຈຳ 3-4 ປີ.
ຕູ້ລອຍ ອັນເຮົາຊຸກນັ້ນກໍ ໄໝ້ໝົດເລີຍ.
ໂດຍ ໂອ້.
ເພາະວ່າ
ມີອັນສິ່ງຂອງທີ່ສຳຄັນແຮງບໍ່ ທີ່ໂຕສູນເສຍໄປໄຟໄໝ້?
ກໍມີເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ມີເຂົ້າ ຫຼັກໆກໍມີແຕ່ເຂົ້າບໍ່?
ຫຼັກໆກໍເປັນລູກຫັ້ນແຫຼະ.
ມີລູກແລ້ວ.
ຢ້ານວ່າມີສິ່ງຂອງທີ່ແບບອັນອື່ນອີກນະ.
ມີເງິນຈັກມັດຈັກຫຍັງເນາະ ປະມານນີ້ບໍ່?
ມີເງິນມີຫຍັງ
ຢູ່ເຂົາກໍຈະເອົາມາໃຫ້ແຟນເຂົາ.
ຊິເອົາມາ
ແລ້ວ ມີຫຼາຍ.
ເຂົາ.
ໂດຍ.
ບັດໄຟໄໝ້ຊ້ຳ.
ເຂົ້າກັບໄຟໄໝ້.
ໂອ້ຍ ຄຳຂອງແພງບໍ່ມີເນາະ. ຄົນທຸກແລ້ວຈະເຮັດໄປກາງຄືນຫັ້ນ ມັນ
ເຮົາຈັ່ງໄປຫາຄົນຜັກຄົນຫຍ້າເນາະ.
ຄົນມີນະບໍ່ໄດ້ ຄືນນະ.
ໄປໄດ້
ໂດຍ.
ຄົນມີເອົາຮອດໄຟ
ຄູ່ມື້ໄດ້.
ແມ່ນແຫຼະ ໂຊລາເຊວແຫຼະ.
ໄປ 9 ໂມງ 10 ໂມງຈັ່ງໄດ້ນອນ.
ກາງເວັນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເຊົາ ໄປຫາຟືນ ເອົາລູກໃສ່ລໍ້ໄປຫາຟືນ.
ໂອ້
ລົງເຕົາເດີ ເທື່ອສອງ ເທື່ອສອງ.
ບໍ່ຈັກຊິປະໄວ້ນຳໃຜ.
ຄ່າອາຫານຄ່ານີ້ນຳບ້ານນຳເມືອງເພິ່ນ ເອົາເພິ່ນຜົວກໍເພື່ອຊິສິ້ນເດືອນ.
ຖ້າແຕ່ເງິນເດືອນ.
ຈະມາຫາຊື້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້
ແມ່ຕົວເອງເປັນຫົວໜ້າຄອບຄົວກໍຕ້ອງຫາ.
ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ຫາບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂດຍ.
ຜົວດຽວເມຍລູກນ້ອຍນະນີ້.
ປູກຜັກປູກຫຍ້າພັດ ຕັ້ງແຕ່ພໍ່ບໍ່ໄດ້ຊື້ ໄອ້ບັກພິກເຈົ້າກໍຊື້ ແປ້ງນົວເຈົ້າກໍຊື້ ປາແດກເຈົ້າກໍຊື້ ຈະເອົາອັນມາແຕ່ໃສ?
ແມ່ນ.
ນີ້ເຮົາປູກກໍພໍບໍ່ໄດ້ຊື້ອີກກັນນະ ວ່າລະ ເຮົາບໍ່ເປັນຄົນບໍ່ມີ ຄ່ອຍມີເງິນ ຫາເຊົ້າຈົນຄ່ຳ.
ຄືລູກເຈົ້ານີ້ມີຈັກຄົນ? ມີຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່?
ຜູ້ດຽວ ພໍ່
ເອົາຜົວບ້ານນີ້ລະ.
ໂອ້ ມີຜູ້ໃຫຍ່ອີກ.
ມີຜູ້ໃຫຍ່.
ໂອ້ ຈັກປີ
ໃຫຍ່ລູກພໍ່ນັ້ນ.
ມັນ 20 ກວ່າແລ້ວຫວາ.
ໂອ້
ໄດ້ຮອດ 20 ໄດ້ໄໝ? ບໍ່ 68 ປີ.
ເພິ່ນເອົາເມຍແລ້ວໄປຢູ່ກັບເມຍ.
ເອົາເມຍໄປຢູ່ກັບເມຍມາເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ກັບເຈົ້າບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືທາງ
21 ເຈົ້າ
18 ປີເທົ່ານັ້ນ.
ຄືທາງເພິ່ນນີ້ຢູ່ກັບລູກສອງຄົນແມ່ນບໍ່? ຕາມທີ່ທາງເຫດການນີ້ນະເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຍາມນັ້ນກໍບ້ານລູກໄວ້ກໍລໍຢູ່. ໂອ້ຍ
ສ່ວນຜົວກໍທຳງານຢູ່ໄທ.
ທຳງານໄທ
ທຳງານກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຊະ.
ແມ່ນ ໃຈແທບບັດເນາະ.
ໄດ້ຍິນຂ່າວລູກແລ້ວກໍກັບຂຶ້ນມາບັດ.
ລູກກັບຂຶ້ນມາ.
ໄປບໍ່ຮອດເດືອນເນາະ.
ກໍຄືບໍ່ໄດ້ເອີ້ນໃຫ້ຄົນໃນໝູ່ໃກ້ຊ່ອຍຢູ່ບໍ່?
ຍາດພີ່ນ້ອງ
ທ່ຽວໄປ
ເອີ້ນນະ ມັນລຸກແລ້ວ.
ມັນລຸກແລ້ວ ເອົາບໍ່ທັນແລ້ວ.
ມັນລຸກຫູແລ້ວ.
ໂອ້
ມາເລີຍມາ
ເສື້ອທັງສອງເຄືອທັງເທິງມັນກໍຢາກຍາວໆ ຜ້າຫົ່ມຜ້າແພ ໂປະໂປະລົງມາເລີຍ.
ໄໝ້ເບິດແລ້ວ. ໂພງເບິດປະຕູນີ້.
ລົດໄຖລົດຈັກຢູ່ພື້ນຕະ ນ້ອງເຄີຍເຂົ້າໄປເອົານາໄຟໄໝ້ໄປຈຸດ ໄປຈຸດ ໄປຈຸດ ໄປຈຸດ.
ນ້ຳຢູ່ໄກ.
ໂອ້
ຂ້ອຍເອົາເຊືອກຜູກລົດໄຖດຶງອອກມາ ໄໝ້ ພັດລົມມັນ ແລ້ວກໍໄໝ້ຕາມັນ
ໂພງເບິດ
ໂອ້ ລົດໄຖແມ່ນບໍ່?
ລົດໄຖເດ້.
ດຶງລົດໄຖອອກ.
ລົດຈັກກະເອົາອອກມາໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຈັກເອົາອອກມາໄດ້
ໄດ້ ເອົາເພດເສຍໄປແຫຼະ.
ບໍ່ເສຍປານໃດໄດ້ ຄັນມັນຂາດ ມັນກໍໂດນມັນ
ກະຈອກກະແຈແລ້ວ ຍັງໄປຕິດເຂົາຕິດໄດ້
ຍັງໃໝ່ແລ້ວຈັ່ງຊິໄດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້.
ຕອນກາງຄືນຝັນຫຍັງຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຝັນ.
ຄືນທີ່ມັນທັນໄດ້ເກີດເຫດນະ.
ບໍ່ໄດ້ຝັນ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງ ມີແຕ່ພໍ່ກັບແມ່ຕາກະຕຸກນີ້.
ພໍ່ຕຸກກັບແມ່ຕຸກນີ້
ຕາຍນະ ມື້ມັນຊິຕາຍໂລດນະ.
ຕາກະຕຸກ ໂອ້
ຕາຂະມິນ.
ຕາຂະມິນຍິກ
ຕາຂະມິນນະເນາະ.
ທີ່ສັ່ງເດ້
ບໍ່ໄດ້ວ່າພໍ່ເຖົ້າຝັນວ່າເຜົາໝູ.
ພໍ່ພັດມື້ວັນສິນດັບ ຝັນວ່າຄົນເຜົາໝູ.
ໂດຍ.
ເຜົາໝູພັດເຮັດຄືບໍ່ໄໝ້ປານໃດ ກະໂຈະຢູ່ນະ.
ໂອ້
ເຂົ້າກັນເລີຍກັບຫຼານນ້ອຍນະ.
ເຂົ້າກັນເລີຍກັບຫຼານນ້ອຍເນາະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ແນວໃດວ່າ ຢ້ານວ່າ
ເອົາ ນີ້ກໍເປັນກະໂຈະເນາະ.
ເປັນກະໂຈະ.
ຕອນແລກກໍຄິດວ່າເປັນຝັນລ້າໆ
ຂຶ້ນເດ້ ເຫັນແຕ່ແບບໂຄ້ງຂຶ້ນ ເຫັນແຕ່ເດັກນ້ອຍແບບແຂ້ງຂາມັນກໍອັນນັ້ນເບິດເດ້.
ເປັນຂີ້ເຖົ້າບໍ່?
ເຫັນໜ້າເຫັນນັ້ນນີ້ແຫຼະ ເຫັນແຂ້ວຍິງກໍຍ້ອຍຢູ່ ວ່າປ້າມາສອນສຸພາບແລ້ວກໍ ໂອ້ ອີບາບຫຼານເດ້ ມັນເປັນມາ
ນັ້ນແຫຼະ ກໍໄດ້ຍິນຟັງ ແລ້ວ ເອື້ອຍນ້ອງເວົ້າບໍ່ຢາກໄດ້ຍິນ ຕົວເອງບໍ່ມາ
ບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິເປັນແບບນີ້ແລ້ວ ກໍວ່າຄົນເຄີຍແບບເຮັດວຽກກາງຄືນນຳ ແບບວ່າ ເຄີຍປະເນາະ ແລ້ວແບບເຄີຍໄປ ແບບເພື່ອເຮົາໄປຫັ້ນໄປນີ້ເດ້ ເຈົ້າເຄີຍໄປກໍຢາກໄປ ກໍເພາະວ່າໄດ້ແບບຊ່ອຍ ແບບພໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເຮັດວຽກກາງຄືນ ໝູ່ເວົ້າ
ໝາກພິກຫຼາຍສວນຫຼາຍ
ເກັບໄປຮູ້ວ່າ
ໂອ້ ໝາກພິກກໍສາມສີ່ສວນ
ບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ໝາກພິກກໍບໍ່ແມ່ນສວນດຽວໄດ໋ ສີ່ສວນ.
ບໍ່ຫຼາຍດອກ ສວນ 10 20 ນີ້ແຫຼະ ປະເທດສວນລະນ້ອຍ ໝູ່ໝໍ
ໄໝ້ໄປຮອດສວນ ສວນພຸ້ນ.
ບໍ່ແລ້ວວ່າລາວໄປຮອດໝາກເຜັດອັນສີ່ສວນ.
ຖຽງແລ້ວ
ເນາະ.
ຢາກເຮັດຫຼາຍວຽກ
ບັດນີ້ມັນມີສີ່ສວນ ໄປຈາກຮອດໄປກາງຄືນນະ ສວນໜຶ່ງ ຕອນເຊົ້າຈະເອົາສາມສວນນຳຫຼັງ.
ແຕ່ວ່າຊິເຮັດວຽກອີກແນວອື່ນ.
ເພາະວ່າອີງໃສ່ຕອນລູກນອນແດ່ນະ ແບບນີ້ກາງເວັນກໍພາໄປເຮັດວຽກເນາະ.
ຊິພາໄປຫາຟືນມາລົງເຕົາ ແບບຊີ້ເດ້.
ເຮັດເຕົາອີກ.
ເຮັດເຕົາອີກ.
ເຮັດເຕົາ
ອີກ ລາວກັບລູກນ້ອຍນະ.
ພາກັນລົງເຕົາເບິດໄດ໋.
ຄຳເຮັດບໍ່ໄດ້
ບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ຄຳບໍ່ລົງເຕົາກໍບໍ່ມີ.
ເຜົາຖ່ານນະ.
ຕ້ອງລຳບາກ ຕ້ອງລຳບາກ ຕ້ອງໄດ້ກິນ.
ຕອນກາງເວັນແລ້ວອອກລູກໄປຕັດຟືນ.
ກໍຕົ້ມຂະໜົມພໍໄດ້ ຕົ້ມຂະໜົມກັບຝາກນຳໝູ່ ເວລາໝູ່ໄປບ້ານກາແປ້ກໍຝາກແຕ່ 4-5 ພັນ ພໍໄດ້ມາໃຫ້ລູກກິນ.
ລູກມາ
ໂດຍ.
ກໍມາຫາບໍ່ໄດ້ ລູກກໍຢາກກິນ ລູກກໍ
ແມ່ນ ເຫັນລູກໄດ້ກິນເຮົາກໍດີໃຈແລ້ວເນາະ.
ເຫັນລູກຢາກເຮັດກັບແມ່ກໍໄປຫາລຳບາກ ອະອົດທົນ.
ແມ່ນ.
ເພື່ອລູກ.
ໂດຍ.
ລູກທີ່ເຈົ້າສູນເສຍໄປນະ ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ຜູ້ຊາຍ. ໂອ້ ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ຊື່
ບໍ່ຂໍຖາມເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນເປັນອຸທາຫອນໄປແລ້ວວ່າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ມັນ
ໂດຍ.
ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ມັນ
ໃຜກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເກີດເນາະ.
ແມ່ນ. ຍ້ອນເວລາໄປໄດ້ແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄປຫົດໝາກເຜັດແຫຼະ.
ນັ້ນແຫຼະ ຊິປະ
ຄັນຮູ້ຈັກຊີ້ນະ ບໍ່ໄປແລ້ວ
ເປັນໝາກັນ.
ເນາະ ມັນບໍ່ມີໃຜແນມເຫັນດອກວ່າ
ບໍ່ມີຜູ້ໃດ ບໍ່ມີໃຈເດ້.
ມັນບໍ່ຄິດ
ແມ່ນ.
ມາກໍບໍ່ເຈດຕະນາວ່າຊິໃຫ້ລູກເປັນຈັ່ງຊີ້ ແບບມັນກໍແບບມັນກໍແລ້ວກັນ ແບບເຂົ້າໃຈງ່າຍໆ ກໍຄືເວົ້ານະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຄິດວ່າຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ນະ.
ເປັນອຸບັດຕິເຫດເນາະ ກໍບໍ່ມີໃຜຢາກໃຫ້ເກີດ.
ເປັນແບບອຸບັດຕິເຫດທີ່ແບບຍິ່ງໃຫຍ່ແຮງເນາະ.
ຍິ່ງໃຫຍ່
ທີ່ແບບສູນເສຍຄົນທີ່ຮັກໄປ ແລ້ວກະ ຊັບສິນພ້ອມ ບໍ່ວ່າຈະເປັນລົດໄຖ ລົດຈັກອີກ ແລ້ວກະເຂົ້າ ຫຼັກໆກະເຂົ້າເນາະ.
ຊັບສິນພ້ອມ.
ລູກແກງ
ຫຼັກໆກະລູກແຫຼະ
ລູກ
ຊັບສິນ ວ່າເລື່ອງຊັບສິນ.
ລູກໜັກ ໜັກກວ່າໝູ່ລູກ.
ຄົນນັ້ນແຫຼ້ວ
ຄົນທີ່ແບບມັນຢູ່ນຳດວງໃຈຂອງເຮົາເນາະ.
ໂດຍ.
ຄົນເອົາບໍ່ໄດ້ ຄົນເອົາບໍ່ໄດ້
ສິ່ງຂອງຫຼືວ່າ
ໂອ້ ຫົດຫູ່ໃຈເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍເຄີຍເຫັນພໍ່ພີ່ນ້ອງ
ເຄີຍເຫັນແຕ່ບ້ານອື່ນ.
ແມ່ນ.
ເຄີຍເຫັນບ້ານອື່ນກະບໍ່ສູ້ມີ ມີແຕ່ໄຟໄໝ້ຖຽງ ແລ້ວກະໄຟໄໝ້ເຂົ້າ.
ແບບຄົນນີ້ແບບຍັງບໍ່ເສຍ.
ແມ່ນ ບໍ່ເຄີຍ ບໍ່ຢາກປານໃດ.
ມີແຕ່ຄົນເສຍຫາຍນຳ. ແມ່ນ ມັນໜັກ.
ອັນນີ້ຖືວ່າແບບເປັນຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ເຫັນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໄດ້ຟັງເຫດການທີ່ເພິ່ນເລົ່າມານີ້ກໍພໍສົມຄວນໃນສາວ.
ແມ່ນ.
ຫົດຫູ່ໃຈແຮງ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຄືເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນເຫດການເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຟັງຕາມເພິ່ນເລົ່າມານີ້ກໍຖືວ່າແບບໂຫດຫ້ຽມຂະໜາດ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ເກົ່າເຄີຍແບບແມວມັນເຄີຍເຕັ້ນລົງນັ້ນນະ ຈະເປັນແມວມັນຫຍອກກັນເດ້.
ແມ່ນເນາະ ຫຼາຍໂຕບໍ່?
ສອງ. ບາງຄົນວ່າລຸກມາຈະວ່າມັນຍຸກຕະກຽງຫຍິນນະ ມັນບໍ່ແມ່ນ. ມັນຕື່ນມາແຕ່ເກົ່ານີ້ຕ້ອງໄຂ ໄຂໄຟເນຍ ຄຳວ່າໄຕ້ໄຟນີ້ມັນຊິບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເດ້.
ເພາະວ່າມັນມືດ ບໍ່ມີດອກໄຟ.
ມັນໄຫ້ຢູ່ກາງມານອນໂລດ.
ໂດຍ.
ແມ່ໄດ້ຍິນສຽງແມ່ຊິຮ້ອງຕອບວ່າ ມາລູກ ລູກແມ່ມາແລ້ວ ແມ່ຕັກນ້ຳມາແລ້ວ ແມ່ຊິໄປເອົາ. ມັນໄກ ໄຫ້ຮ້ອງຫາແມ່ ແມ່ເອີຍ ແມ່ເອີຍ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ກໍຮ້ອງຕອບໂລດ. ມື້ນັ້ນນະບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງ ບໍ່ໄດ້ຍິນຫຍັງ ແບບອີ່ຫຼີເລີຍ.
ເວົ້າໄດ້ລະບໍ່?
ເວົ້າໄດ້ກ້ຽງ.
ກ້ຽງເລີຍ.
ປາກກ້ຽງ.
ມື້ຊິໄປຈາກ ມື້ຊິໄປຈາກແມ່ນະ ຢາກໄປຫາເງິນ ມື້ເພິ່ນຊິໄປຈາກແມ່ນະ ຢາກໄປຫາເງິນ.
ແມ່ເອີຍ ໂຈມາແລ້ວ ໄປບ້ານແຕ້ ແມ່ເອີຍ.
ເຮົາໄປຫາເງິນຈ້ະລູກ ຢາກໄປຫາເງິນນຳພໍ່ຊຽນເຮົາ. ແມ່ກໍວ່າໃຫຍ່ເປັນບ່າວກໍລູກເອີຍ ຈົ່ງໄປ. ຢ່າວ່າແລ້ວກໍແມ່ເອີຍ ເຮົານະຢາກໄດ້ເສື້ອອັນນີ້ເດ້ ມາຍຸບເສື້ອ ເສື້ອເອື້ອຍ ເສື້ອໄອ້ຂີ້ພະນະ. ມາຍຸບເສື້ອຕາກລູກ ຫາລູກນຸ່ງເສື້ອນີ້ບໍ່ ບັດໂຕເພິ່ນຢາກນຸ່ງແລ້ວບໍ່ໄດ້ນຸ່ງໃຫ້ ໄປນຸ່ງເສື້ອສົບໂຕອື່ນໃຫ້. ເພິ່ນຢາກນຸ່ງເສື້ອໂຕນັ້ນ ແຕ່ມັນບໍ່ມີສິດເດ້ ສິດມັນຕາຍນັ້ນແຫຼະ ແມ່ກໍບໍ່ຢາກນຸ່ງໃຫ້ ເອົາເສື້ອສົບລົງ ແລ້ວຂຶ້ນໄປກ້ອມນອນນັ້ນແຫຼະ.
ຈັກຄວາມຊິ
ມັນບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງຊີ້. ເສຍໃຈ
ເສຍໃຈຫຼາຍ.
ບໍ່ຈັກຄວາມຊິເວົ້າ.
ຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເສຍຄົນທີ່ຮັກໄປ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ສູ້ຕໍ່ໄປ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.
ແບບ ມີແຕ່ແບບນຳ ເພິ່ນຄືກັນບໍ່ນະ ເວົ້າເລື່ອງນີ້ນະ.
ມັນບໍ່ມີໃຜຢາກໃຫ້ເກີດດອກເລື່ອງແບບນີ້ ມັນເປັນແນວໃດມັນເກີດມາແລ້ວກໍ
ເກີດມາແລ້ວກໍຈັກຄົນຊິເວົ້າ
ກໍສູ້ຕໍ່ໄປແຫຼະເນາະ ບໍ່ໃຫ້ທໍ້ແທ້ ບໍ່ໃຫ້ຄິດຫຼາຍເນາະ ແບບມັນຖືຊະວ່າແບບເປັນອຸບັດຕິເຫດ ແລ້ວກະເປັນອຸບັດຕິເຫດຄັ້ງຍິ່ງໃຫຍ່ ທີ່ແບບສູນເສຍຄົນທີ່ຮັກໄປ.
ຄົນທີ່ຮັກໄປ.
ແມ່ນ.
ເຂົາກໍປະກາຍກັບຮອດເພິ່ນ.
ທາງສາວສຸວັງມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມບໍ່?
ສາວສຸວັງຍັງຄິດເສົ້າຢູ່.
ມັນຫົດຫູ່ໃຈຂະໜາດ.
ແມ່ນ.
ວ່າບໍ່ຕາຍ
ຕາຍແລ້ວ ລູກຕາຍໄປແລ້ວ ແມ່ຕາຍໄປຈັກແລ້ວ.
ແມ່ຕາຍແຮງບໍ່ໄດ້ຫຍັງ.
ຍັງຮັກສາຢູ່ ຊິໄປບໍ່ດູເນາະ.
ໃຫ້ລູກກໍຕາຍນຳລູກ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນວ່າ
ມີແຕ່ວ່າພະຍາຍາມລົງໃສ່ບາດ ແລ້ວກະ ເຮັດຫຍັງໄປໃຫ້ເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ດີກິນດີ.
ແມ່ນ
ໄປຮອດໄດ້ເຖິງ ເພິ່ນໄດ້ໄປເກີດ
ແມ່ນ.
ໄປເກີດສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ.
ຖ້າມີຊາດໜ້າກໍກັບມາເປັນລູກເຈົ້າອີກ.
ເປັນລູກໃໝ່ຄືເກົ່າ ໃໝ່ຄືເກົ່າ.
ຄວາມແບບເປັນຕາແພງ ຄວາມເປັນ
ຄວາມແພງ ກ້ຽງຄົນນ້ອຍນະ.
ໂດຍ.
ຄົນນ້ອຍ
ອາຍຸກໍ 2 ປີບໍ່?
2 ປີ 6 ເດືອນ.
2 ປີ 6 ເດືອນແລ້ວ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເກືອບ 3 ປີ.
ແມ່ນ.
ຮອດເດືອນ 6 ຊິມານີ້ 3 ປີເຕັມ ຮອດເດືອນ 6 ຊິມາ.
ໂດຍ. ໂອ້ ອີກໜ້ອຍເດືອນໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ແຕ່ວ່າເປັນເບິດ ຈັກເບິດເລີຍ.
ລູກເດືອນເນາະ.
ຄົນຄວາມກ້ຽງວ່າຊັ້ນຊະ.
ວ່າເກັບຜົມຊິແພງໄປຕາມສັ່ງ.
ຊ່ອຍນ້ຳໃຈ.
ຊ່ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ.
ທາງສາວສະຫວ່າງພີ້ເລີຍເນາະ.
ທາງສາວສະຫວ່າງກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແບບນີ້ຍັງໄຄເຕັງນະ ລູກເຕັງຕາຍ 20,000 ກີບ ຈັ່ງວ່າໃສ່ມືນະ ຈົມບໍ່ໄດ້ຮອດສາມກະທານ.
ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ສາວສະຫວ່າງ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ມັນເລື່ອງແບບຊີ້ນະ ມັນບໍ່ເຈີກັບໃຜບໍ່ຮູ້ດອກ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈີກັບໃຜກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເຈີ.
ແມ່ນ ມັນບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເກີດເລື່ອງແບບຊີ້ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ນັ້ນມັນເກີດ.
ຝາກເຕືອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ແບບນອນໄຮ່ນອນນາກະລະມັດລະວັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ການໃຊ້ຕະກຽງມັນກະມີຫຼາຍຮູບແບບ.
ມີທັງຄຸນແລະໂທດ.
ມີທັງຄຸນແລະໂທດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຮັດໄດ້ໃດ ເຮົາເລືອກບໍ່ໄດ້ບາດນີ້.
ລາງເທື່ອເດັກນ້ອຍກໍຄວນຢູ່ນຳພໍ່ແມ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄວນປະໄວ້ຜູ້ດຽວເນາະ. ມັນຄວາມຂີ້ດື້ວ່າຈັ່ງຊັ້ນຊະ ມັນອາດຈະເຮັດແບບ ແມ່ນ ມັນອາດຈະເຮັດໄປທົ່ວທີບທົ່ວແດນກໍມີ.
ຄິດໄປເບິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ອັນນີ້ທາງສົມຫວັງກັບ ທີມງານເຮົາວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ກະບໍ່ໜ້ອຍບໍ່ຫຼາຍກະນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເດີ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ບໍ່ໄດ້ມາຊ່ວຍຄົນທຸກຄົນຍາກ.
ໂດຍ.
ໄດ້ ໃຫ້ໂດ່ງໃຫ້ດັງ
ໃຫ້ໂດ່ງໃຫ້ດັງແດ່ຕິ
มัน
โดย
ໄວ້ຊື້ປາແດກແປ້ງນົວແດ່ເນາະ ກໍບໍ່ໃຫ້ທໍ້ແທ້ ວ່າຈັ່ງຊັ້ນຊະ.
ສູ້ຕໍ່ໄປ.
ສູ້ຕໍ່ໄປ ເຮັດຈັ່ງໃດມັນເກີດຂຶ້ນແລ້ວ.
ເປັນນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ. ແມ່ນ ຊ່ອຍກັນ.
ອັນນີ້ກໍເປັນທາງສາວສະຫວ່າງເພິ່ນຊ່ອຍເດີ.
ໂດຍ ອາດຈະບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ກໍເປັນນ້ຳໃຈ ເຕັມໃຈໃຫ້. ໂດຍ.
ກໍເປັນນ້ຳຈິດ.
ສົມຫວັງບໍ່?
ສົມຫວັງ.
ສົມຫວັງ ຊື່ກໍງາມ ນາມກໍຄ່ອງ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ອັນນີ້ກໍເປັນທາງສາວສະຫວ່າງ ຖ້າມີແນວໃດກໍຊິມາແຈ້ງເຕີມ ຫຼືວ່າຢາກມີຜູ້ທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອ ໂດຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເຂົ້າສານ ອາຫານແຫ້ງ ເສື້ອຜ້າ
ຊິມາອີກເນາະ.
ໂດຍ ກະຊິມາ ມາອີກ.
ເອື້ອຍນ້ອງພາກັນໃຫ້ ເອົາມາໃຫ້ຜູ້ຖ້ວຍຜູ້ບ່ວງໄດ້.
ໂດຍ.
ໄດ້ແມ່ຕິດຖາມວ່າມັນໃຫ້ລະບໍ່ໝໍ້.
ໂດຍ.
ໝໍ້ແກງ.
ເຮົາບັນຍາຍອອກເປັນນ້ຳຕາຫຼາຍກວ່າ ສຽງເຮົາເວົ້າບໍ່ອອກວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ນ້ອງຜູ້ນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ອອກ ບໍ່ມີສຽງຈັກນິດນະ.
ຄັນຜູ້ປາກບໍ່ອອກກໍນ້ອງບໍ່?
ນ້ອງ.
ໂອ້
ຜູ້ນ້ອຍ.
ເຫັນຢູ່ນະ ຄຽງກັນ ປາກບໍ່ຢາກອອກແລ້ວ.
ດັງວ່າ ວ່າຊິຊື່ໄດ້ໃນຄໍ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີ.
ໂດຍ.
ທາງສາວສະຫວ່າງເອື້ອຍມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມບໍ່?
ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນສູ້ໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ ກໍຢ່າໄປຄິດບັ່ນທອນຈິດໃຈ.
ຢ່າຄິດທໍ້ແທ້.
ແມ່ນ.
ເຮັດຈັ່ງໃດມັນ
ເກີດມາແລ້ວເຮົາກັບໄປແກ້ໄຂບໍ່ໄດ້.
ມາຊ່ຳນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຖືບຸນມາຊ່ຳນັ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ລວມກັນຊ່ຳນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເບິດກຳເທົ່ານັ້ນ. ແມ່ນ. ບຸນນີ້ແຫຼະ.
ຖືມາຊ່ຳນີ້.
ເອົາແຫຼະ ບາດນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ເຮົາກໍໄດ້ລົບກວນເວລາເພິ່ນຫຼາຍເຕີບແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ໂອ້ລົມກັບເພິ່ນກໍເຫິງເຕີບເນາະ ສາວສະຫວ່າງ.
ແມ່ນ.
ຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ຊິໄດ້ຂໍໂຕກັບແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກະຊິໃຫ້ທາງເອື້ອຍ ຫຼືວ່າແມ່ ສະບາຍດີແດ່ເດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ມາຊ່ວຍເຫຼືອ ໃຫ້ໄດ້ເງິນຄຳເລື້ອຍ.
ໂດຍ ສາທຸ.
ໄປແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຈີກັນຄລິບໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ໄປໂອ້ລົມໄປຖາມເພິ່ນ ກໍເປັນຕາແບບສະຫຼົດໃຈແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວສົມຫວັງກໍບັນຍາຍເປັນຄຳເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນບັນຍາຍບໍ່ອອກເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ກໍໜ້າສະຫຼົດໃຈແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍບໍ່ມີຜູ້ໃດຢາກໃຫ້ມັນເກີດຂຶ້ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນອຸທາຫອນສອນໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຢ່າປະໃຫ້ລູກນ້ອຍຢູ່ຖຽງຜູ້ດຽວເດີເນາະ. ແຕ່ກໍວ່າແຫຼະ ຄວາມຈົນບໍ່ເລືອກໃຜເນາະ ແບບເຮົາເກີດມາຈົນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກະ ອາໄສເອົາຕອນລູກຫຼັບກະຊິໄດ້ຫົດຜັກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກະເພາະວ່າມັນຈະໄດ້ສະດວກສະບາຍເນາະ ຊິອຸ້ມລູກໄປນຳ ຫົດຜັກໄປນຳ ມັນກະ ມັນບໍ່ສະດວກສະບາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກະຍາກໆແດ່ ກະເຂົ້າໃຈເພິ່ນຢູ່ ຍ້ອນຄວາມຈົນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ກັບລູກສອງຄົນ ກະສູ້ໆຕໍ່ໄປເນາະ. ເອົາແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວສະຫວັນກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ເອົາໄວ້ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຖ້າຫາກວ່າເວົ້າຜິດພາດປະການໃດ ຫຼືວ່າເຮັດຫຍັງຜິດພາດໄປ ກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີ. ໂດຍເນາະ ມາຮອດບ່ອນນີ້ສາວສະຫວັນກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ເອົາໄວ້ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.